สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้แมวจะมาเล่าเรื่องการผิดพลาดของรถไฟในสวีเดนนะคะ แมวได้เดินทางไปห้าโหลที่เมือง อุปซอลาค่ะ หลังจากนั้นลุงมี่ก็ได้ไปรับแมวกลับบ้านนะคะ เส้นทางที่แมวกลับก็จะกลับจาก อุปซอลาไปเออร์บูค่ะ และก็จะต่อรถจากเออร์บูไปเมืองคอสตาแล้วก็ต่อไปยังอาวิกาเมืองที่แมวอยู่ค่ะ แต่เกิดการผิดพลาดนะคะ รถไฟค่ะ ได้มีคนนะคะ เดินข้ามทางรถไฟแล้วก็ทำให้รถเสียเวลาค่ะ และนี่ก็คือส่วนที่แมวจะบอกนะคะ ว่าอยู่ต่างประเทศไม่อยู่เหมือนเมืองไทยค่ะ เมื่อเวลามืดนะคะ ข้าวของกินจะหายากค่ะ เกือบจะอดอาหารนะคะเมื่อนี้เพราะตอนนี้เดินทางมาที่นี่ซ่องถุมว่าแล้วค่ะ และก็ได้นมปังนี่แหละค่ะรองทองเพราะว่าติดเป้ามาค่ะ และทางรถไฟนะคะ ก็ได้ติดต่อจองรถบัสให้ค่ะ เพื่อเดินทางต่อไปยังเมืองคอสตานะคะ เราต้องรอรถตามหมายเลขที่เขาจองให้เราค่ะ และที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือข้างทางนะคะ ไม่มีร้านค่ะ ไม่มีร้านค้าขายเหมือนบ้านเรานะคะ ที่ว่า เราหิวมามาแล้วไม่มีได้กินจะบอกโชเฟอร์ว่าผีผีช่วยหยุดรถให้หนุ่ยซื้อของฮิตหนุ่ยเหนื่อยแล้ว ที่นี่จะไม่มีนะคะ ก็จะมีแต่บ้านแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ หน้าร้อนสวีเดนยังไม่มืดค่ะ ที่นี่ถ้าเป็นการผิดพลาดของรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือรถบัสค่ะ เขาก็จะรับผิดชอบส่วนนี้นะคะ เขาก็จะติดต่อจองโรงแรมให้เราพักค่ะ พร้อมกับเมื่อเรากลับถึงบ้านนะคะ เขาก็จะให้เราทำการเรียกเงินค่าชดเชยที่เราต้องได้จากค่าตั๋วที่เราซื้อไว้ค่ะ และนี่ก็เป็นการเดินทางครั้งแรกของแมวนะคะ โดยรถไฟนะคะ และเดินทางคนเดียวค่ะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ ส่วนวันที่เดินทางกลับนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สิบสามมิถุนายนค่ะ แมวถือว่าเป็นวันซวยค่ะ เพราะว่าหลังจากรถเสียเวลาครั้งที่หนึ่งไปครึ่งชั่วโมงว่าแล้วนะคะขับมาสักพักหนึ่งนะคะ รถไฟก็มีอาการเรียกว่าเป็นการคอนแทคกันไม่ได้ค่ะ คือเหมือนกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรสักอย่างมันหายไปนะคะ รถก็ต้องจอดซ่อมอีกแล้วค่ะ เพราะถ้าว่ามันเกิดสัญญาณขาดหายติดต่อรถขบวนอื่นไม่ได้นะคะ ก็จะอันตรายค่ะขับไปก็จะมีการเกิดชนกันกลางทางได้นะคะ เขาก็เลยหยุดค่ะ และก็ทำการติดต่อซ่อมตรงนั้นเสร็จค่ะ ในขั้นตอนนี้พนักงานที่ทำงานที่รถไฟนะคะ ก็จะเดินมาตรวจแล้วค่ะ ว่าเคยเดินทางต่อไปที่ไหนค่ะ เพราะเขาจะทำการนะคะ ติดต่อโรงแรมให้เราพักค่ะ หรือว่าติดต่อรถบัสให้เราไปยังเมืองใกล้ๆนะคะ วันนี้เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะสวยมาหมาเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เหมือนนะคะสี่ทุ่มว่าแล้วค่ะ แต่มีพระจันทร์ขึ้นแล้วนะคะ แมวก็เลยถ่ายมาให้เละสวยๆค่ะ สำหรับการเดินทางในวันนี้นะคะ เป็นฟาร์มที่ว่าลุงมี่ย่าจะเปลี่ยนเส้นทางค่ะ เส้นทางที่แมวเดินทางไปฮาโลซาวนั่นก็คือเส้นทางจากอาวิกาไปเมืองคอสตาและก็ไปอย่างสต็อกโฮล์มและก็ไปอุปซอลาค่ะ แต่วันนี้ลุงมี่บอกว่าลองเปลี่ยนเส้นทางไหม ลองไปสายเออร์บูบ้างแล้วก็ไปต่อ รถจากเออร์บูไปคอสตาแล้วก็ เดินทางกลับมาถึงอาวิกานะคะ แต่แมวก็ไม่เห็นด้วยตั้งแต่ตอนแรกค่ะ แม่บอกว่าเส้นทางไม่ไหมถ้าเราเดินทางในเวลาตอนเย็นแล้วอย่าให้ไปนะคะ แต่ลุงมี่ก็อยากจะลองเปลี่ยนเส้นทางค่ะ และก็ทำให้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ และก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจอในประเทศสวีเดนค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามายังเมืองคอสตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ทำการเดินห้าติดต่อโรงแรมที่ทางรถไฟนะคะ ได้จองไว้ให้ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพื่อนร่วมชะตากรรมกันหลายคนทีเดียวเลยค่ะ แต่ว่าไม่สามารถถ่ายเขาได้นะคะ ก็เลยถ่ายแต่วิวข้างนอกมาให้แลแบบนี้แหละค่ะ เมืองคอสตายูไม่ไกลจากอาวิกานะคะขับรถประมาณชั่วโมงว่าค่ะ และก็เป็นเมืองที่มีทะเลสาบนะคะ มาถึงในกลางเมืองเลยค่ะ โรงแรมที่เขาจองให้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟค่ะ แค่ข้ามถนนไปก็ถึงแล้วนะคะ เมื่อรถบัสมาส่งนะคะ สิ้นสุดของรถบัสแล้วเราก็เดินไปที่โรงแรมค่ะ และก็จะเงียบสงบแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันดึกแล้วค่ะ เรามาถึงโรงแรมก็ห้าทุ่มว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ รอสักพักพนักงานเขาก็จะออกมานะคะ แต่แมวไม่สามารถถ่ายได้ค่ะ ส่วนในการจองเข้ารวมทั้งอาหารเช้าให้เรานะคะ นี่ก็คือบริเวณที่ทานอาหารเช้าค่ะ เมื่อได้กุญแจแล้วเราก็มุ่งหน้าไปยังห้องพักทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมาหมาแล้วค่ะ ห้องก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่ค่ะ โคมไฟเขาสวยดีค่ะ และในห้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะคะ เราก็มา ดื่มชาก่อนค่ะ ลุงมี่ทำชาไว้ให้แมวนะคะ ห้องเขาเล็กกระทัดรัดนะคะ ก็เขาจะมีชาให้ค่ะ ฟรีค่ะ อันนี้นะคะ และเขาก็จะมีไวน์อยู่ด้วยนะคะ แต่ไวน์นี้เราต้องเสียเงินค่ะ ถ้าเราจะดื่มนะคะ ราคาขวดนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโครโนค่ะ มีกระติกน้ำไฟฟ้าให้นะคะ และก็จะมีตู้เย็นเล็กๆค่ะ ในตู้เย็นก็จะมี น้ำดื่มนะคะ และก็ไวน์ค่ะ เปิดเลกันเลยค่ะ กับตู้เย็นของโรงแรมที่นี่นะคะ แต่ของในตู้เย็นนี้ไม่ฟรีนะคะ เราต้องเสียเงินค่ะ ถ้าเราจะหยิบหรือว่าเอาอันไหนมาเปิดดื่มนะคะ ส่วนปลายเตียงก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกโซนไว้ค่ะสำหรับเปียกและก็แห้งนะคะ ได้เวลาต้องเดินไปที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ
Vi vil gå eller tåg.
Ja.
Vi går in eller vi väntar här.
Ja, det verkar som det.
และเราก็ใช้สายตาสอดส่องหานะคะ ว่าเราจะต้องไปตรงไหนค่ะ และเราก็เดินหา ป้ายที่รถไฟจะเดินทางไปเมือง อาวิกาค่ะ
ตอนนี้ตีห้าว่าๆนะคะ อุ้ยฝนรถ เราก็จะไปนี่เลยค่ะ อาวิกา คองสวิงเงินนะคะ ไป
รถไฟก็ได้จอดรออยู่แล้วนะคะ เราก็เดินตรงไปที่รถไฟเลยค่ะ เมื่อเรามาถึงรถไฟนะคะ ลุงมี่ก็จะต้องไปทำการติดต่อก่อนค่ะ ว่าเราเป็นคนที่รถไฟได้จองตั๋วไว้ให้เพื่อจะเดินทางต่อไปนะคะ วันนี้คนขับเป็นผู้หญิงนะคะ ลุงมี่ก็เข้าไปถามและก็ไม่มีเมลที่ส่งไปให้กับรถไฟค่ะ แต่ว่าคนขับนะคะน่ารักใจดีนะคะ ก็เดินไปติดต่อพนักงานคนอื่นค่ะ ว่าแลนะคะ มีการติดต่อสำหรับของเราหรือยังค่ะ
Som kör tåget.
วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะคะ เพราะว่าจะให้ทันรถไฟเที่ยวเช้านะคะ จะได้เดินทางไปอาวิกาค่ะ และนี่ก็มีการผิดพลาดของรถไฟนะคะ เขาไม่ได้ จองตั๋วให้เราค่ะ ตอนนี้ก็รอพนักงานนะคะ ของรถไฟ มาค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ ถามกันนะคะ ว่าเราจะต้องซื้อตั๋วหรือว่า รอเมลจาก รถไฟที่เมื่อวานนะคะ วันนี้ตื่นขึ้นมากับอากาศที่เย็นนะคะ แปดองศาค่ะ หน้าฤดูร้อนของสวีเดนนะคะ แต่อากาศแค่แปดองศาค่ะ โชคดีนะคะ ที่แมวเอาเสื้อของโหลเศร้ามาค่ะ ก็เลยทำให้ กันเย็นได้ระดับหนึ่งค่ะ รถไฟขบวนนี้นะคะ ก็จะเป็นรถไฟใน วิ่งระหว่างเมืองนะคะ จากเมืองคอสตาไปถึง โคทินคองสวิงเงิน
Ja.
ไปถึงคองสวิงเงินนะคะ คองสวิงเงินนั้นเป็นประเทศนอร์เวย์ค่ะ ซึ่งที่แม่เคยได้เล่าให้ฟังแล้วนะคะ ว่าเมืองที่แม่อยู่อาวิกาจะต่อชายแดนกับประเทศนอร์เวย์นะคะ หลังจาก แม่ลงที่อาวิกาแล้วก็จะมีอีกหลายท่านี้นะคะ ก่อนที่จะไปถึงคองสวิงเงินค่ะ
Idag ser nog med och gladare ut. Igår såg hon inte så glad ut.
อีกลัวโมโห
Ja.
Jag vill äta det.
Äta.
Ja.
Det blir han mycket att äta upp.